สวัสดีครับ พบกับผมไตรลงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ vlog นี้ผมจะพาไปดูสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นไฮไลท์ที่สำคัญครับของรัฐเซาท์ออสเตรเลีย จะเป็นอะไรกันบ้างไปติดตามชมกันนะครับ เมื่อพูดถึง 3 สิ่งแรกที่คนทั่วไปในเซาท์ออสเตรเลียแล้วก็ผมจะนึกถึงครับ นั่นก็คือไวน์ครับไวน์ที่นี่จะติดอันดับโลกด้วยนะครับ แล้วก็ยังมีไวน์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกด้วย ดังนั้นเพื่อนๆผ่านมาทางนี้อย่าลืมแวะมาชิมกันนะครับ อย่างที่ 2 ครับนั่นก็คือความเงียบสงบของเมืองแห่งนี้ ไม่ว่าคุณจะไปลงห้วยขึ้นเขาหรือลงทะเลไปทะเล หรือแม้กระทั่งมาในตัวเมือง คุณก็ยังพบกับความปลีกวิเวกความเงียบสงบของที่นี่ อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าติดอันดับโลกด้วยเหมือนกันหรือเปล่า สำหรับอันที่ 3 ครับ อันที่ 3 ที่ผมจะนึกถึงนั่นก็คือ ความเป็น local ครับ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ความเป็น local ต่างๆครับ ที่นี่รู้ไหมว่าจะไม่มี Starbucks แล้วก็ 7-Eleven เหมือนเมืองอื่นๆทั่วไปในรัฐออสเตรเลียครับผม สำหรับบางคนก็จะถามว่า ควรใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ในการอยู่รัฐเซาท์ออสเตรเลียสำหรับผมนะ ผมแนะนำว่า ต้องมีเวลาอย่างน้อยสักหนึ่งอาทิตย์ครับ ถ้าจะเก็บสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ที่เป็นไฮไลท์ให้ครบนะครับ ถ้าผมพูดอย่างนี้อาจจะนึกภาพไม่ออกใช่ไหมล่ะครับ ดังนั้นมาดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ติดตามมากันเลยครับ สำหรับวิธีการเดินทางที่สะดวกที่สุดจากประเทศไทยมายังรัฐเซาท์ออสเตรเลียครับ ให้ใช้เครื่องบินครับ แล้วก็บินมา transit อีกรัฐหนึ่งในออสเตรเลียก่อนที่จะบินข้ามมาที่สนามบินอดิเลดครับ จากสนามบินอดิเลดมาถึงในตัวเมืองครับ จะใช้ระยะเวลาทั้งหมดประมาณไม่ถึง 20 นาทีครับ สิ่งแรกที่แนะนำก็คือไปพักผ่อนก่อน หลังจากพร้อมลุยกันแล้วสำหรับใครที่กลัวหลงทางยังไม่ได้ซื้อซิมซื้อเน็ต ไม่ต้องกลัวเลยครับ เพราะว่าที่นี่มี Wi-Fi ฟรีครอบคลุมในตัวเมืองครับผม สถานที่สิ่งแรกที่ผมแนะนำให้มาเช็คอินกันให้ได้นะครับ นั่นก็คือที่ Rundle Mall ครับผม ที่นี่จะตั้งอยู่ในใจกลางเมืองอดิเลดเมืองหลวงของรัฐแห่งนี้ ที่นี่ก็ยังถูกเคลมอีกว่าเป็นหนึ่งใน mall ที่ยาวที่สุด และมีคนพลุกพล่านที่สุดในออสเตรเลียครับผม แล้วก็ยังมีแลนด์มาร์คที่สำคัญนั่นก็คือ The Sphere หรือที่คนที่นี่รู้จักกัน The Mall Balls อันนี้จะสูงทั้งหมดประมาณ 4 ฟุตครับ ถือว่าเป็นสัญลักษณ์และเป็นโลโก้ของที่นี่เลย ผมว่ามันก็จะแอบคล้ายกับ The Millennium Bean ที่ชิคาโกอยู่นะ แต่ที่นี่มันก็อาจจะเป็นแบบลูกบอล 2 ลูกไงตั้งซ้อนกัน อ่ะพอเดินผ่านมาอีกนิด นั่นก็จะเจอลูกหมู4ตัวกำลังคุ้ยหาเศษอาหารกันอยู่ อย่าเพิ่งตกใจกันไปนะครับ เพราะว่ามันคือหมูโลหะนั่นเอง เด็กจะชอบมาขี่กัน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม งานศิลปะนี้จะมีชื่อเรียกกันว่า A Day Out ครับ เอาดีๆมันก็จะมีชื่อด้วยนะ ไอหมูทั้ง4ตัวเนี่ย มันจะมีชื่อว่า Horatio Oliver Truffles แล้วก็ Augusta ครับ อีกอย่างที่ผมชอบที่นี่นะ ก็คือสถานที่แต่ละที่ที่นี่จะขายความเป็นศิลปะ แต่ละซอกแต่ละซอยก็จะคือสวยและก็แปลกตาครับ อ่ะพอเดินกันเสร็จแล้วแนะนำให้ไปที่ State Library ครับ ฉากที่นี่บอกเลยว่าให้อารมณ์คล้ายๆในพล็อตหนังเรื่อง Harry Potter อยู่เหมือนกันครับผม พอหายเหนื่อยแล้วเราสามารถไปเดินเล่นกันต่อครับที่สนาม Adelaide Oval ครับ ปกติที่นี่จะจัดแข่งคริกเก็ตกับ footy ครับ มันก็คือฟุตบอลนั่นเองแต่คนที่นี่เรียก footy เอาดีๆวิวบริเวณนี้ตอนกลางคืนก็จะได้อารมณ์ไปอีกแบบนะครับสำหรับใครที่หิวข้าวกลางคืน แนะนำว่าให้รีบซื้อของเก็บไว้ เพราะที่นี่จะไม่มีเซเว่นอีเลฟเว่นนะ เอาจริงๆที่นี่ก็ยังไม่มี Starbucks ด้วย เพราะเหมือนมีคนหนึ่งจะเคยบอกผมนะว่าที่นี่เขาจะชอบดื่มกาแฟ local มากกว่าอร่อยกว่าด้วย จากสถิติที่เขาเก็บกันในออสเตรเลียครับ เขาบอกว่าที่นี่เป็นเมืองแห่งกาแฟในออสเตรเลียเลยครับผม ดังนั้นเขาจึงไม่แคร์ Starbucks มั้งอันนี้ผมไม่รู้นะ <laughs> อ่ะอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับคนที่อยากไปดูทะเลบ้างอะไรบ้าง ผมแนะนำให้เดินทางออกจากตัวเมืองมา มันไม่ไกลกันมากครับ หาดที่อดิเลดที่ขึ้นชื่อนะครับ ก็จะเป็นหาดเกลเนลไบรตันเฮนรี่เซมาฟอร์ครับ แนะนำให้มาดูตอนพระอาทิตย์กำลังจะตกดินครับ จะได้มีความโรแมนติกไปอีกแบบสำหรับใครที่ไม่เคยไปรัฐอื่นนะครับ ถ้ามาถึงรัฐนี้ผมแนะนำให้มาดูจิงโจ้มาอุ้มโคอาล่าหรือสัตว์พื้นเมืองที่นี่กันครับ ที่ Cleland Wildlife Park ครับ จากตัวเมืองขับรถออกมาไม่ถึงชั่วโมงเองก็จะมาถึงที่เขต Adelaide Hills แล้วครับ ที่นี่เราสามารถเล่นกับสัตว์ป่าได้เลย มีทั้งโคอาล่า จิงโจ้ วาลาบี วอมแบท หรือหมาป่าดิงโก้ครับ หลังจากนั้นอาจจะแวะไปทานข้าวที่หมู่บ้านเยอรมันแฮนดอฟ เป็นหมู่บ้านที่คนเยอรมันอพยพมาตั้งรกรากที่เก่าแก่ที่สุดในออสเตรเลียเลย มาแล้วก็อย่าลืมไปแวะกินข้าวกันก่อน อีกอย่างที่นี่ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเก็บสตรอเบอรี่ได้ด้วยครับ แต่ว่าต้องมาในช่วงฤดูเก็บเกี่ยวของมันนะ อ่ะ เสร็จแล้วเราสามารถไปต่อกันที่ Mount Lofty กันครับ เอาจริงถ้าเป็นไปได้ผมอยากแนะนำให้มาช่วงฤดูใบไม้ร่วงที่นี่จะสวยมากเลยครับ ฤดูใบไม้จะเปลี่ยนสี และที่สำคัญก็อย่าลืมแวะมาเช็คอินที่ Mount Lofty Botanic Garden กันครับ ก่อนที่จะไปดูวิวเมืองสวยๆตอนกลางคืนอย่างในภาพครับผม สุดท้ายนี้สำหรับคอไวน์แนะนำให้ออกจากอดิเลดไปที่ Barossa Valley ครับผม ไม่ถึง 1 ชั่วโมงเอง ที่ผมชอบที่นี่นะก็คือการขับรถสามารถวนตามลูปที่เขาจัดไว้ให้อย่างเป็นระเบียบนั่นแหละ ระหว่างทางก็จะเจอบรรยากาศแบบที่นิวซีแลนด์ เห็นแกะเต็มไปหมด หรืออาจจะให้อารมณ์แบบอยู่ในถนนแคลิฟอร์เนีย ที่นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในแหล่งปลูกไวน์ที่ดีที่สุดในโลกครับผม แล้วก็ยังมีไวน์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลกด้วย รสชาติก็ใช้ได้อยู่นะ ลองมาชิมดู คือผมบอกไปอาจจะไม่เชื่อกันไง เอาเป็นว่าลองมาดูกันดีกว่า ลองมาชิม แล้วจะรู้ว่ามันเป็นยังไงเนาะ เอาละครับ ทั้งหมดนี้ก็คือสถานที่ท่องเที่ยวที่พลาดกันไม่ได้สำหรับใครที่แวะมาที่รัฐนี้กันครับ เอาจริงๆมันมีอีกเยอะเลยนะในรัฐนี้ เช่น Kangaroo Island Murray River หรือเทือกเขาฟลินเดอร์ครับ ซึ่งไอ้เทือกเขาเนี่ยที่นี่เพิ่งมีหิมะตกใน ครั้งเป็นครั้งแรกเลยนะครับในหลายๆรอบปี นอกจากนี้ก็ยังมีทะเลสาบสีชมพูที่บางเมือง แต่ถ้าให้เล่าภายใน 10 นาทีเนี่ย ผมก็คงคิดว่าไม่หมดละครับ อีกอย่างคือผมยังหาโอกาสไปเที่ยวไม่ได้ด้วย โดยเฉพาะช่วงโควิดนี้นี่คือลำบากเอาเลย เอาเป็นว่าถ้าได้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูกันนะครับ สำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนสำหรับคลิปหน้าผมจะพาไปดูว่าการใช้ชีวิตสังคมอดิเลดเป็นอย่างไร และทำไมผมต้องเลือกที่เมืองอดิเลดเพื่อมาเรียนต่อด้วย อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ
หอที่ผมอยู่ครับ ชื่อว่าหอTorrens Valley International Residence ครับ หรือ TVIR ครับ ที่เปิดรับเฉพาะนักศึกษาชาวต่างชาติครับ แล้วบริเวณตรงนั้นครับก็จะเป็นโรงพยาบาล ซึ่งเป็นโรงพยาบาลมอสเบอรี่ครับ ก็สามารถ ถ้าสมมติเจ็บป่วย ก็สามารถเข้าโรงพยาบาลได้ แต่ก็ ไม่อยากเจ็บป่วยครับ <laughs> ตรงบริเวณวงเวียนตรงนั้นก็จะเป็น โซนที่เกี่ยวข้องกับพวก fitness center ครับ แล้วก็อาหารอินเดียน อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็บริเวณถัดมาก็จะเป็นห้าง T3 Plaza ครับ อากาศวันนี้ก็ หนาวอยู่เหมือนกันครับ บริเวณดังกล่าวนี้ก็จะถูกรายล้อมไปด้วย ภูเขาครับ ก็วิวดีเหมือนกัน